สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 17 มีนาคม 2565 โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ 5 ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจกับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาข่าวของเราในวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาสรุปผลการแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมากันพอสังเขป หลังจากทางลิเวอร์พูลของเราบุกไปเยือนทางปืนใหญ่อาร์เซนอลที่สนามเอมิเรตส์สเตเดียม ผลปรากฏว่าทีมของเยอร์เก้น คล็อปป์บุกไปคว้าชัยชนะกลับออกมาได้อย่างงดงาม 2-0 จากผลงานของทางดิโอโก โชตาและโรแบร์โต เฟอร์เมโนที่แบ่งกันทำคนละประตูในเกมนัดนี้ นั่นทำให้ทีมของเราเก็บเพิ่มอีก 3 คะแนนสุดสำคัญ ทำแต้มไล่จี้ทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้มาเหลือเพียงคะแนนเดียวแล้ว เรียกได้ว่าการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในตอนนี้เปิดกว้างแบบที่สุด เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยบทสัมภาษณ์ของทางเยอร์เก้น คล็อปป์นายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเราที่ได้ออกมาอธิบายถึงสาเหตุในการตัดสินใจ drop ทางโมฮัมเหม็ด ซาลาห์เป็นเพียงตัวสำรองในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมา อย่างที่เราทราบกันดีว่าดาวเตะทีมชาติอียิปต์นั้นได้รับบาดเจ็บเท้ามาจากเกมที่เอาชนะไบรตัน 2-0 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งทำให้เขาถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามในช่วง1ชั่วโมงของเกมการแข่งขัน เขาเพิ่งกลับมาลงฝึกซ้อมกับทีมได้เพียงแค่ครั้งเดียวในสัปดาห์นี้ ก่อนถึงเกมสำคัญกับอาร์เซนอลเมื่อคืนที่ผ่านมา ซึ่งนั่นก็ทำให้คล็อปเลือกจะส่งคนที่มีความพร้อมมากกว่า อย่างทางเดียโก้ โชตาลงสนามมาเป็นตัวจริงแทน นั่นไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจแต่อย่างใด เพราะโดยมาตรฐานตามปกติของนายใหญ่ชาวเยอรมันแล้ว คนที่จะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับลิเวอร์พูลได้นั้น จะต้องได้ฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมอย่างน้อย 2 session ก่อนเกม ทั้งนี้เมื่อถูกสอบถามถึงเบื้องหลังการตัดสินใจในการ drop ทางซาลาห์ดังกล่าว คล็อปก็ได้ยืนยันเลยว่ามันไม่มีอะไรในกอไผ่และนักเตะก็พร้อมที่จะช่วยเหลือทีมในช่วงที่เหลือของฤดูกาลต่อไป เขากลับมาได้แล้วนะ และเขาก็ได้ลงฝึกซ้อมร่วมกับเพื่อนร่วมทีมเมื่อวานนี้ คล็อปกล่าว เรามีการฝึกซ้อมไปเพียงแค่ session เดียว และสำหรับทางโมฮัมเหม็ด ซาลาห์แล้ว ทุกอย่างโอเคดีเลยนะ เขาสบายดี อย่างไรก็ตามไม่เลย เขาไม่ได้ลงสนามเป็นตัวจริง แต่สิ่งที่สำคัญก็คือการที่เราได้เขากลับมาเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาสำคัญของฤดูกาลเช่นนี้ ไหนๆก็ฟังบทสัมภาษณ์ของทางเยอร์เก้น คล็อปป์กันไปแล้ว ข่าวที่ 2 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูความคิดเห็นของเขาต่อเนื่องกันไปเลย ถึงผลการแข่งขันเมื่อคืนนี้กันบ้าง ชัยชนะเหนือทางอาร์เซนอลดังกล่าวทำให้ลิเวอร์พูลอยู่ในช่วงที่เข้าฝักสุดๆ มาเก็บชัยชนะติดต่อกันมาถึง 9 เกมในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกจนในตอนนี้ทำแต้มไล่จี้ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้มันเหลือเพียงแค่คะแนนเดียว นั่นทำให้หลังเกมดังกล่าว นักข่าวได้เข้าไปสอบถามกับทางเยอร์เก้น คล็อปป์เลยว่า การที่ทีมเก็บชัยชนะได้ต่อเนื่องเช่นนี้ ได้ส่งผลถึงโมเมนตัมที่กำลังไหลมาสู่ทีมของเขาแบบเต็มๆหรือไม่อย่างไรกัน ใช่เลยนั่นเป็นเพราะการที่เราสามารถคว้าชัยชนะในเกมเหล่านั้นมาได้นะ แต่มันไม่ใช่เหตุผลทั้งหมด มันเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งที่ช่วยให้ทุกอย่างดูเข้าทางเราไปหมดเท่านั้น คล็อปป์กล่าว แน่นอนว่าการที่เราเก็บผลการแข่งขันได้ต่อเนื่องเช่นนี้ ย่อมจะทำให้โมเมนตัมเอ็นเอียงมาทางฝั่งทีมของเรา แต่ก็ต้องไม่ลืมว่าโมเมนตัมนั้นคือสิ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ง่ายที่สุดในโลกแล้ว มันเป็นเหมือนกับดอกไม้ที่เปราะบางมากที่สุด เพียงแค่คุณเดินผ่านหรือมีใครก็ตามที่เดินไปเหยียบมันเข้า มันก็จะสูญสลายไปในทันที มันไม่ใช่สิ่งที่สามารถคงอยู่แบบถาวรต่อเนื่อง จากนั้นมันจะทำให้คุณต้องกลับมาทำงานกันใหม่อีกครั้ง และเราก็ไม่มีทางที่จะรู้ได้เลยว่า มันจะต้องใช้เวลาอีกยาวนานมากมายขนาดไหน กว่าที่ทางโมเมนตัมจะกลับมาอยู่กับทางฝั่งของคุณอีกครั้ง ดังนั้นแล้วผมจึงไม่ได้ไปสนใจอะไรมากมายเกี่ยวกับเรื่องของโมเมนตัมนะ มันก็แค่เป็นแค่สิ่งที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป มันไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านั้น ดังนั้นเราไม่ควรที่จะไปใส่ใจกับมันให้มากมาย สิ่งที่เราควรจะทำก็คือการหันกลับมาดูเกมการเล่นของเราเอง หาทางที่จะเอาชนะให้ได้ในแต่ละนัด และมาดูกันว่าท้ายที่สุดแล้วเราจะไปลงเอยที่ใด นั่นแหละคือสิ่งที่ยากที่สุด เมื่อฟังการพูดถึงภาพรวมของทีมกันไปแล้ว ข่าวที่ 3 ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูทัศนะของทางเยอร์เก้น คล็อปป์แบบเฉพาะเจาะจงถึงนักเตะที่สมควรจะได้รับคำชื่นชมเป็นพิเศษกันบ้าง เขาคนนั้นก็คือทางแอนดรูว์ โรเบิร์ตสันแบ็กซ้ายจอมบุกของเราที่โดดเด่นเสียเหลือเกินในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมรับหรือการเติมขึ้นมาช่วยเกมรุก นอกจากนี้เขายังเป็นคนที่ผ่านบอลให้กับทางโรแบร์โต เฟอร์เมโนทำประตูปิดกล่องให้กับทีม จนคว้าชัยชนะกลับออกมาจากเอมิเรตส์สเตเดียมได้สำเร็จทำให้เจ้าตัวได้รับคำชื่นชมเป็นการพิเศษ เมื่อทางคล็อปป์ได้ชี้ชัดลงมาเลยว่า มันเป็นเพราะการเล่นที่ไม่ร้อนรนของทางโรเบิร์ตสันที่นำมาซึ่งประตูสุดสำคัญที่ช่วยคลายความกดดันทุกอย่างให้กับทีม จนคว้าชัยชนะมาครองได้ แน่นอนที่สุดเลยว่านั่นเป็นประตูระดับท็อปมากๆเลยนะ คล็อปกล่าว แอนดรูว์ โรเบอร์สันรอจังหวะและไม่เร่งรีบจนทิ้งโอกาสไป เมื่อเขาได้บอลเขาก็เล่นอย่างใจเย็นและเข้าไปในกรอบเขตโทษ จากนั้นเขาก็รอจนมีการเคลื่อนที่อย่างเหมาะสม เขามองเห็นว่าโรแบร์โต ฟูเมโนขยับมาแล้ว และผมก็คิดว่าในจังหวะนั้นมันมีนักเตะอีก 2 หรือ 3 คนของเราที่เข้าประจำตำแหน่งแล้วด้วยเหมือนกัน อย่างไรก็ตามมันเป็นทางบ๊อบบี้ที่เข้าไปทำประตูให้กับเราได้ จากมุมมองของผมที่อยู่ที่ข้างสนามแล้ว มันค่อนข้างจะดูยากนะ แต่ผมก็เห็นมันแค่ครั้งเดียว นั่นทำให้ตอนแรกผมยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครเป็นคนยิงประตูให้กับเรา แม้กระนั้นผมก็เห็นทางบ๊อบบี้โดนใบเหลือง และผมก็คิดว่าบางทีเขาคงจะไม่ถอดเสื้อ หากมันเป็นทางจอร์แดนเฮนเดอร์สันที่เป็นคนทำประตู ถ้าผมจะกลับไปดูจังหวะนี้อีกครั้ง หลังจากฟังเรื่องราวเกี่ยวกับทางแอนดรูว์ โรเบอร์สันกันไปแล้ว ข่าวที่ 4 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูบทสัมภาษณ์ของเขาหลังเกมเมื่อคืนที่ผ่านมากันบ้างดีกว่า เมื่อเจ้าตัวได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสร และถูกสอบถามในประเด็นการแข่งขันเบียดลุ้นแย่งแชมป์กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เป็นไปอย่างคู่คี่สูสีกัน ในตอนแรกเราเหลือเกมในมือ ซึ่งนั่นก็คือเกมนัดนี้ แต่ที่จริงแล้วผมเป็นคนที่ไม่ชอบเกมนัดตกค้างสักเท่าใดนัก เพราะมันไม่ได้การันตีเลยว่าคุณจะเก็บคะแนนได้อย่างที่คุณต้องการ โรเบิร์ตสันกล่าว ผมพูดมาเสมอว่าผมอยากจะเก็บแต้มตามตารางการแข่งขันปกติมากกว่า แต่ในตอนนี้เรากับแมนเชสเตอร์ซิตี้กลับมาลงสนามเท่ากันแล้ว ซึ่งนั่นถือเป็นเรื่องที่ดี แม้ว่าพวกเขาจะยังคงเป็นทีมนำอยู่ พวกเขาได้เปรียบเราอยู่1คะแนน และเห็นได้ชัดเลยว่าเรายังคงต้องพยายามกันต่อไป เพื่อที่จะแซงหน้าขึ้นไปอยู่ในอันดับของพวกเขาให้ได้ ผมคิดว่ามันมีนักเตะของเรา2คนที่ได้พูดไปแล้วหลังเกม และผมก็เห็นด้วยเลยว่าสิ่งที่เราต้องทำก็แค่เดินหน้ากันต่อไป และพยายามคว้าชัยชนะให้ได้ในทุกเกมการแข่งขัน ในตอนนี้เราอยู่ในฟอร์มที่ดี แต่เรามีอีกหนึ่งเกมใหญ่ที่รออยู่ในวันอาทิตย์นี้ มันจะเป็นโอกาสอีกครั้งที่เราจะได้ไปสนามเวมบลีย์ จากนั้นมันจะเข้าสู่ช่วงพักเบรกทีมชาติ เราจำเป็นจะต้องเดินหน้ากันต่อไป เราต้องคว้าชัยชนะต่อไป และหากเราสามารถจะทำได้เช่นนั้น เราจะไปถึงจุดหมายปลายทางตามที่เราได้ตั้งใจเอาไว้ตอนช่วงสิ้นสุดฤดูกาล เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูความคิดเห็นของทางแกรี่ เนวิล อดีตปะการังระดับตำนานของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้าง เมื่อเขาเป็นเหมือนกับไม้เบื่อไม้เมาของทีมเราอย่างแท้จริง หลังมักจะออกมาวิจารณ์ลิเวอร์พูลในแง่ลบอยู่เสมอ และเคยกาชื่อทีมของเราทิ้งจากวงโคจรทีมลุ้นแชมป์ไปเสียด้วยซ้ำอย่างไรก็ตามล่าสุดในชัยชนะเหนืออาร์เซนอลเมื่อคืนที่ผ่านมา ซึ่งทำให้เรากลายมาเป็นหนึ่งในทีมเต็งแชมป์อย่างชัดแจ้ง เนวิลก็ได้ออกมายอมรับเลยว่านี่มันคือฟอร์มการเล่นของทีมที่จะเป็นแชมป์ชัดๆ นี่คือฟอร์มการเล่นแบบคลาสสิกของทีมที่จะเป็นแชมป์เลยนะ เนวิลกล่าว เรารู้ว่าลิเวอร์พูลยังมีการต่อสู้ครั้งใหญ่กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่รอพวกเขาอยู่ และมันก็ยังมีอีกหลายทีมที่พวกเขาจะต้องเผชิญหน้าด้วย ทว่าในตอนนี้มันทำให้ผมนึกถึงอีกหลายๆเกมในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ซึ่งทำให้คุณรู้สึกได้เลยว่ามันกำลังจะมีบางอย่างเกิดขึ้น คุณมีช่วงเวลาที่ไม่ดีตอนต้นเกม ขณะที่ทีมคู่แข่งของคุณก็เล่นได้ดีกว่า แฟนบอลก็คอยปลุกเร้าพวกเขา มันไม่ใช่สถานการณ์ที่ดีเลย แต่ทางลิเวอร์พูลกลับผ่านมันมาได้ มันอาจจะมีการกระตุ้นจากผู้จัดการทีมของพวกเขาในช่วงพักครึ่งเวลา จากนั้นเมื่อกลับมาลงเล่นกันในครึ่งเวลาหลัง พวกเขาก็เดินหน้าลุยกันเลย นั่นแหละคือสิ่งที่เราได้เห็นจากลิเวอร์พูล และมันก็ไม่ใช่แค่เพียงว่าพวกเขาสามารถทำเช่นนั้นได้ แต่พวกเขายังปิดเกมได้แบบสวยงามอีกด้วย ตัวสำรองลงมาสร้าง Impact ได้ และนั่นแหละคือฟอร์มการเล่นของทีมที่จะเป็นแชมป์ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ใต้คลิปเลย แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ